สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับผม <coughs> ออกมาเบิ่งป่าเบิ่ง หน้า สนหวกพี่น้องครับ อีสานบ้านเฮาพี่น้อง หลังจากฝนตกไปแล้วเมื่อกี้พี่น้องโอ้ฝนดีเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ยตกคักตกแน่วานเขาว่าท่านใดเบิ่งพุ่นน่ะอันนี้นะ ป้านะลุงน้าหน้าหรอกว่า นะพี่คุณมากับลุง มากับลุง มากับป้ากับหลาน กับหลาน โอ้สอนอยู่เพิ่นอีกสองคนเดี๋ยวสินำไปเบิ่งพี่น้องสอนหวกเพิ่นออกมาก่อนผมก็ขี่มอไซค์เบิ่ง บุกโคกบุกทงมาเลย หมุนมาเบิ่ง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  หมุนมา เรียกว่า <laughs> หมุนมานะครับผมในติดคล้องพี่น้องอันนี้นะป้านะลุงเนาะ นี่ครับ ติดคล้องเลยนะครับผม อ๋อเบิ่งแล้วสอนหวกนะครับผม ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปแต่ละมือหยุดมือว่างนะครับผมบ่ว่างกัน มันก็มือยากก็ยากเนาะ เดี๋ยวสินำลงไปเบิ่งว่าเพิ่นสิได้ขนาดใดพี่น้องเดี๋ยว ลงไปเบิ่งนะทุ่งนาอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮานี่อุดมสมบูรณ์อีหลีนะครับ อุดมสมบูรณ์จริงๆเลยนะครับผม ถอยกุญแจรถยางลงไปไกลเติบถอยกุญแจรถก็พี่น้องเดี๋ยวลงไปเบิ่งติดตามอยู่กลางทุ่งนาครับ
ได้ยัง
ลงแล้วครับพี่น้องเบิ่งนะครับบัดนี้ มันที่สวนหวกคน บ้านเฮา ที่นี่ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้อง อุดมสมบูรณ์มากเลย <laughs> นี่ละซอนแบบนี้ละ นอนกันเด้อสัน
แต่ยายของไปทางโน้นโนด
นอนก็ขึ้นไปตัว หลานกำลังนำมาครับพี่น้อง กระเป๋า ถือว่า
ปูมันน่ะเพิ่นว่าปูไปอ้อมเลยเนี่ย
ใส่นะติง ใส่
อิหยัง
ใส่
พุ่น
ป้า
มาลงไป
ตัวงามเท่วะ ว่าเป็นกบเป็นกบก็มีจะเป็นกบแล้ว
งามบ่ เป็นกบน้อยแล้ว
เป็นกบน้อยแล้วนี่ ว่าเขาไปปล่อยไว้เป็นกบเลยดินี่
สอนได้หลายตนได้บัก <laughs> วัดไหน สอนได้แค่ละตัวฮะ ยายของคอยมาหอแล้วก็ได้
ลุงผู้ลุงพุ่นอีกผู้หนึงก็ตัดหญ้าทวนๆนี่พุ่นพี่น้อง มันพอปันวานเขาแล้วตัวนี้ ของเรามีน้ำแต่ว่าบางไหนมีน้ำมาวานไว้เด้อพี่น้องเพราะว่า มันสิบ่ขึ้น มันสิขึ้นแต่หญ้ามันจะได้สามปลาย <coughs> เสียดายพันเขาน่ะนะ นำไปเบิ่งเจ้า ป้า โอ้ยางพาทง มันดีตัวละ ว่างๆออกมาหา ถ่ายแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศอยู่บ้านอยู่ ซองธรรมดานะครับ ชายบ้านๆติดดินกินได้ทุกอย่างนะครับ ถือบ่เดี๋ยวนี้ โอ้แลนลุง โอ้แต่ว่าพุ้ยดีถ้าดินเรานี่ดิน นางามนะพี่แขกงามตัวนี่แม่ นี่เดียวพี่น้องเบิ่งเอา ฉิดยาวๆไปโดดมือ ถือว่า ฮะ ไอ้สองตัวโอ้บาทละตองตัวสองตัวสิตี นั่นวะใช่เบิ่ง
บ่หันได้หลายแล้วเป็น10 20เห็นไหม
บาทนึงอ่ะ
เออ
มันบวกนะโอ้ อันในถุงนี่เป็นนี่ปูนมั้น่ะ
เป็นปู
อันข้างล่างนี่เป็นปวกพี่น้องปูคือบ่ใส่ให้เบิด
ใส่
ใส่หนีบตัว3-4ตัวข้างนอกกันนะ มันก็หนีบตัว หนีบพวกตายเบิด เออโอ้ละหมานอยู่
สอนก็ได้เมื่อยก็เมื่อย
ได้ก็ได้พออยู่พอกิน เออ ได้หลายหัวก็ได้โบยได้คักได้เนี่ย
บีบขี้ออกพี่น้อง
เออ
นี่บีบขี้ออกพร้อม
โอ้บ่แม่นได้น้อยๆเด้อครับ
บาทหนึงเด้อเนี่ย
บาทนึงจ้ะนะ
ได้บ่หัน
แม่พอสิได้อ่ะ
พวกไอ้อันน้อยๆนั่นนะ
โอ้ยจะลง
โอ้นาติ้งลงไปพุ่นละบัดนี้กลับขึ้นไปหารถแล้วนะติ้งอ่ะ โอ้น่ะ อีน้อยนี่โอ้ยเกือบกับบ่ใส่ เออโอ้โตโตโตอย่าเถียงสิ นี่แหละวิธีสอนนะครับ นี่แหละ อีสานบ้านเราคนอีสานนะครับผมหากินตามธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์ไม่ต้องซื้อนะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ เฮ็ดหยังลุง เฮ็ดหยัง
ก็อยากเจ้าออกไปเจ้าไปบ่น่ะ
<laughs> อาจารย์ไปงัว โอ้ ถือว่าบาทเบิ่งนึงน่ะ <laughs> มองมีมองบ่ละเนาะ เฮ็ดเขาก็ได้คักตัว
เฮ็ดแต่ก็อยู่กับบ้านเขานี่แต่เขาก็เล่นไป
โอ้ยนั่นไปหาแง่ เฮ็ดคักโพดปีเนี่ยฝนดี ขึ้นไปเบิ่งนาลุงจากปาดพี่น้องขึ้นไปเบิ่งนาลุง ไปคุยน้ำลุงแป๊บหนึ่งเห็นแต่ฝุ่นขึ้นไปแล้วพี่น้องฝุ่น <laughs> ขึ้นกลับบ้านแล้วฝุ่น สิพ่อเฮ็ดกินแรงนะพี่น้อง เพิ่นว่าแกงเส้นน้ำมันสมไปมกไปอุได้เบิดนะครับ หวก อุดมสมบูรณ์ฝนดีพี่น้องปีนี้ถือว่าฝนดีเติบนะครับ เขาอยู่นากับบ้านในบ้านดอกพี่น้องเอ้ยน้ำท่วม น้ำหลายพด <coughs> อันนี้นะพี่ สาว น้าป้าน้าลุงน้าหน้าครับโซนนี้แม่นเบิดเลยรวมๆอยู่ประมาณ 50-60 ไร่พุ่นเด้อยู่แถวนี้ นะเพิ่น มาสอนอยู่น้าเจ้าของนะครับเพิ่นหมู่เพิ่นพาสอนอยู่น้าเจ้าของเองไม่ได้สอนน้าผู้อื่นเลย อยากไปคุยนำลุงคราวหนึ่งจึงได้ค่อยไวขึ้นมาเบิดแล้วพุ่น <laughs> อุดมสมบูรณ์ดีเด้พี่น้อง ใส่เบ็ดนี่ น่าใส่เบ็ดอีกจัก2 เดือนนี่ผมว่าใส่หม่องนี้พอเลยนี่ครับ ปลามันจะขึ้นจากคลองผมว่าขึ้นจากคลองตรง ปลา เมื่อยตัวละย่าง นี่แหละ ชีวิตลูกทุ่งคนอีสานนะครับ ลูกทุ่งลูกทุ่งเลย คลิปแบบ สบายๆถ่ายไปให้พี่น้องเบิ้ง ฝากติดตามฝากให้กำลังแรงใจด้วยพี่น้องเด้อนะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ยังติดตามขอบคุณพี่น้องที่ยังรับชมขอบคุณที่ ดูคลิปจนจบขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาไปติดตามเบิ้งฮวกของเพิ่นล้มๆกันที่ได้หลายไปไหนพี่น้องครับ เห็นเบิ้ง
ก็น่ะมันไม่น้อยๆเลย
รวมๆนะครับพี่น้องมาเบิ้ง
เออ
โดยรวม
ฮวก
ไม่ต้องพี่น้องเลย
บอกพี่น้องเลย
<laughs> เนี่ยยังล่ะเพิ่นนี่
มาไปเลยจังเลย
หลาน นี่แหละตัวหวกพี่น้อง
จับจับ
นี่แหละตัวหวก
ไม่จับหรอกไม่จับหรอกไม่จับของ
ปิดปิดปิด
ได้หรอก
เพิ่นก็สิบี
ยาเขา
ไม่อยาก
บขี้บีบหยังออกก่อนพี่น้องครับ
ใส่ขี้
เอาใส่เอาขี้ออกเพิ่นก็สิแกงเส้นน้อยไม่สม
ใส่แตงน้อยหมูน้อย
แต่น้อยอยู่ใส่
เสพเจ้าบอกผู้ใด เอาไปกินเนาะ
แบบนี้ฮะขม
นี่ ผู้ใดมักกินก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้อง ใส่ของป้าดิ
อันนี้ใส่ขี้แล้วนะ
โอ้นี่บีบขี้เราเป็นสิพี่น้อง
ใส่ขี้แล้ว เออ
บีบขี้ออกแล้วมันจะเป็นจังซี่
ทั่วจะได้เมื่อย
นี่ แมน ใส่ล่ะใช้ของอ่ะ
พูดอยู่จังหวัดชนพุ่นโอ้จังหวัดชนทันอยู่ถนนพุ่น
สนนคุณ
เอาไปหัวคนได้อีกแล้ว
ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อุดมสมบูรณ์ดีอยู่ ไปจะได้เตรียมตัวเข้าบ้านแล้วครับ
ไม่ต้องเกี่ยม
อยู่เอาไป
ไปพี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลัง <laughs> นำคนออกมา ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ชีวิตธรรมชาติ บ้านๆ อันนี้ฟังนี่ฟังคลองป่าก็ขึ้นจากคลองขึ้นมานานี่แหละพี่น้องมาวางไข่ นะครับผมขึ้นมาวางไข่จังซี่นั่น คุณอีกยายหนึ่งยืนจังซี่ล่ะ ป้าอีกคนหนึ่ง ป้าอีกคนหนึ่งนี่ละ ให้เบิ่งบรรยากาศโอ้ อุดมสมบูรณ์แฮงเด้อพี่น้องเด้อปีนี้ ฝนดีแฮงพี่น้องตกเป็นอาทิตย์ติดต่อกันเลยนะครับผม ตกเป็นอาทิตย์ติดต่อกันเลยพุ่นน่ะ นี่นา เพิ่นว่านแล้วบ่นี่แม่ นี่บ่แม่นมาหน้าเจ้าของดอกมาหน้าป่านะลุงน้าอาน้าหน้าพี่น้อง น้าพี่ เอ้ายายอีกยายหนึ่งไปเลย ใส่เบิ้งใส่เบิ้ง ไอ้หลายบ่ใส่เบิ้ง พี่รัดขึ้นมาก้อนหมูพี่น้องเพิ่นรัดขึ้นมาโอ้
ปูขอหน่อยก็ได้ปูพร้อม
นั่นดี
ปูได้อ้อมเพิ่นแล้วน่ะ
นั่นเอา
ปูมัด
ได้สุคนได้สุคน
นี่ปู
นั่นปู มันซึ่งว่าปูไปที่นั่น
ของดีดีเด้
ฮะ
คุณน่ะยายของแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งมึง
ได้ครับอีหลีเดีเราอ่ะ
ก็ฉันแบดากระจางได้คัก
นั่งดีๆล่ะนั่งดีๆนั่งไปลงดี
ถือว่าได้ นางลงดีให้ยายของนางน้ำ
ไม่ดัก
ไป อ่ะ
ไปเข้าบ้านเรานะครับผมพี่น้อง จากบ้านเรานะครับ
สามี ก็ได้บอกนะ นางน้อย ได้ขายเป็น
ไป ได้อาหารแลงแล้วสามเฮียนครับพี่น้องสามครัว ป้าหน้า ลุง ไปติดตามครับผมพี่น้อง มาถึงบ้านแล้วนะครับพี่น้องตอนนี้ เอ้ย
โอ้ยมันจะตกว่ะ
ยักก่อนกัน มาถึงบ้านแล้ว
มันจะตกลงไปดีๆแน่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 
เพราะเราจะแกงเส้นน้ำมันสมเตี๋ย มันไปหน่อย ยักแล้วแต่เขาว่า กินไม่ค่อยเป็นมาได้หวด
ไปแกงเส้นน้ำเลย
เออนี่เพิ่นเขาเก็บเห็ดได้บักคักเลย
อันไปด้วยเนี่ย
ไอ้ของเมียบอกไอ้ตั้มไหม
เอออันนี้
ตั้มตาเอกอ่ะ อันนี้ถุงหนึ่งมาหูถ่ายเมียว่ะ
โอเค
นี่ เฮ็ดเพิ่นได้พี่น้องหมู่บ้านหมู่ข่อยว่ามันได้แล้วหมู่เพิ่นไปมื้อนี้ก็ได้ครับ ของผู้ใดน่ะแม่ ของผู้ใดถุงหนึงอ่ะ อ๋อ
มาจากบ้านแม่อีก
ส่งท้ายคลิปนี้ครับผมขอบคุณทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องครับผมที่การติดตามทินกร ชาแนล ขอบคุณพี่น้องที่บอกข่าวโฆษณาขอบคุณที่เบิ่งคลิปจนจบครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
แม่